สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาเบิ่งการลงไก่ของพ่อค้าเด้อค่ะ เพราะว่ายายสมัยสั่งไก่มาเลี้ยงค่ะ สั่งเพิ่นมา 50 โตจ้า เพิ่นก็สินับเช็คแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็สิเอาไปใส่รกให้ยายสมัยเด้อค่ะ ใส่คอกหลังบ้านค่ะ แล้วเพิ่นสิมีการเช็คไก่โดยการนับแล้วโยนเข้าในเล้าเลยค่ะ นี่ค่ะ รถเพิ่นสิเป็นตะกร้าแล้วก็ฝาครอบเด้อค่ะ เพิ่นก็สิจัดไว้เป็นชั้นๆ นะคะ เวลาเอาออกมันก็สิง่ายจ้ะ การลำเลียงของเพิ่นก็สะดวกนะคะ มาจากแถวชลบุรี แถวระยองพุ้นล่ะค่ะ ไก่ทางพุ้นเพิ่นสิเลี้ยงหลาย ทางสุรินทร์ก็สิสั่งไปประมาณ 5 มื้อ ในเที่ยวของเพิ่น เพิ่นมาจ้ะ จั่งสิได้เข้ามาส่งให้ค่ะ แต่ไก่เพิ่นสมบูรณ์ทุกตัวเด้อค่ะ เคยสั่งมาเลี้ยงละรอบหนึ่ง รู้สึกว่าแข็งแรงค่ะ เป็นไก่ที่แข็งแรงได้มาตรฐานอยู่จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเช็คในรถค่ะ ครบเรียบร้อย เพิ่นก็สิได้หามไปในเล้าไก่ให้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง การลำเลียงไก่เพิ่นก็ชำนาญงานค่ะ
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 2 23 24 25 26 27 28 29 3 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50พอดีครับผม
ค่ะ พอดี จ้ะ อีกด้นบ่ค่ะจังไหหัวอาหาร
ก็ให้หัวอาหารครับ เปิดไฟด้วยครับ
อ๋อ ช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
หลังจากเพิ่นนับเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่เพิ่นก็สิเข้าไปอยู่ในคอกใหม่ รู้สึกว่าเพิ่นสิตื่นค่ะ เพิ่นยังย้านคนอยู่เนาะค่ะเนาะ อีกชั่วโมงหนึ่งยายไหมสิเอาหัวอาหารมาให้เพิ่นค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆด้วยค่ะ ที่เขามารับชมขอบคุณค่ะ